ซิสเตอร์รู้สึกประทับใจในตัวคุณพ่อที่เป็นผู้ที่ตั้งคณะของเราและทำให้เราได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้คุณธรรมชีวิตธรรมทูตของคุณพ่อ
เป็น พระสงฆ์คณะมิสังทั้งประเทศเป็นคนที่น่ารัก
ก็ภาคภูมิใจที่ท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งพวกเรามา
ก็อยากจะเลียนแบบการเป็นธรรมทูตที่สุภาพของท่าน
ท่านเป็นผู้ที่มีความรักความศรัทธาต่อพระฤทัยของพระเยซูเจ้า
เป็นผู้ที่มีความอดทนสูง
ที่จะรับใช้พระเจ้าในทางสัตบุรุษ
ซิสเตอร์ชอบที่คุณพ่อเลี้ยงเด็กกำพร้าและก็อบรมสั่งสอนเด็ก
ความรักที่ท่านมีต่อพระเนี่ยทำให้เป็นแรงผลักดันทำให้ท่านเนี่ยกล้าที่จะออกไปจากที่ที่ท่านอยู่เพื่อไปประกาศ
ความศรัทธาที่ร้อนรนที่จะประกาศพระนามของพระเจ้า
ความศรัทธาแล้วก็ความเป็นกันเองกับทุกคน
เป็นมิชชันนารีแห่งความรักค่ะ
การอุทิศตนที่จะรับใช้พระศาสนาจากในชุมชน
คุณพ่อเป็นผู้มีความสุภาพอ่อนโยน
ที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากในการที่จะก่อตั้งคณะพระฤทัย
ความอดทนความเข้มแข็งของคุณพ่อ
พ่อมีชีวิตจิตที่ดีงดงามแล้วก็ส่งทอดถึงพวกเราทุกคนค่ะ
ความใจดีและการสอนคำสอน
สงบสุขุมเยือกเย็นอุทิศตนเสียสละ
คือรักจนถึงที่สุด
ความรักความเมตตาความเสียสละ
มุ่งมั่นศรัทธาในศาสนา
ชีวิตทั้งหมดของคุณพ่อใช้เพื่อการประกาศพระเกียรติมงคลของพระเป็นเจ้า
คุณพ่อซึ่งเป็นผู้ศรัทธารักแล้วก็เสียสละ
ท่านเป็นต้นแบบของความเมตตาและความเสียสละอย่างแท้จริงค่ะ
ขอพระเจ้าเปิดปากข้าพเจ้าที่จะกล้าหาญประกาศแบบคุณพ่อและมีความร้อนรนเหมือนคุณพ่อด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านมารู้จักกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในพระศาสนาจักรไทย เป็นเวลาถึงหนึ่งร้อยปีแล้วที่ร่างของท่านได้มอบถวายและสลายไปบนพื้นแผ่นดินไทยณวัดเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์สามเสนแห่งนี้ค่ะ โดยร่างของท่านได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือบริเวณพระแท่นศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีบูชามิสซาขอบพระคุณทุกวัน อย่างไรก็ตามแม้กาลเวลาจะล่วงเลยผ่านพ้นไป ชื่อของท่านคุณพ่ออลอยซันฟองดอนหรือคุณพ่อปีโอ ที่มีชื่อปรากฏอยู่ที่หลุมศพของท่านนี้ยังคงถูกกล่าวขานและถูกจารึกไว้ ทั้งนี้เพราะเมล็ดพันธุ์ที่คุณพ่อได้หว่านลงบนผืนแผ่นดินสยาม บัดนี้ได้เจริญงอกงามและเติบโตขึ้น คือคณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ขอเชิญเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราวชีวิตธรรมทูตแห่งสยามผู้ร้อนรนหัวใจเปี่ยมด้วยความรักและอ่อนโยน
คุณพ่ออาลอยส์ อัลฟองส์ ดอน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม คุณพ่อรับศีลล้างบาปที่วัดเซนต์มาร์ติน ตำบลอูคเนอร์ ประเทศเบลเยียม หลังจากที่คุณพ่อได้เกิดแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว ซึ่งบิดามีอาชีพทำขนมปัง คุณพ่อมีพี่น้องเจ็ดคน ในเจ็ดคนนี้ สามคนเป็นพี่น้องต่างมารดา คุณพ่อเมื่อมีอายุได้สี่ปีแล้ว คุณแม่เสียชีวิต คุณพ่อจึงไปอาศัยอยู่กับคุณยาย มาริอาเทเรซาวันเนส คุณยายได้ให้การเอาใจใส่ดูแลคุณพ่อเป็นอย่างดี มีการปลูกฝังความเชื่อความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้า คุณพ่ออยู่กับคุณยายจนกระทั่งมีอายุได้สิบห้าปี คุณยายก็เสียชีวิต ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่คุณยายมาเรียเทเรซาวันเนสเสียชีวิต คุณพ่อก็ตัดสินใจเข้าบ้านเณรเล็กที่เมืองรูซาราเร ปัจจุบันบ้านเณรนี้ก็เป็นโรงเรียนที่รับนักเรียนทั่วไปไม่มีเณรอยู่แล้ว ช่วงที่คุณพ่อเรียนอยู่ที่บ้านเณรเล็กนี้ คุณพ่อก็ใช้ชีวิตเหมือนเณรคนอื่นทั่วๆไป และดูตามหลักฐานแล้วผลการเรียนของคุณพ่อในชั้นวาทศาสตร์หรือชั้นสูงสุดของบ้านเณรนั้นค่อนข้างจะดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาภาษาละติน ภาษากรีก ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเฟลมิช นอกจากนั้นคุณพ่อก็มีผลการเรียนที่ดีในวิชาประวัติศาสตร์ด้วย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห หกสิบสี่ คุณพ่อแสดงเจตจำนงที่ปรารถนาจะเป็นธรรมทูต ดังนั้นอธิการบ้านเนนจึงได้เขียนจดหมายถึงอธิการบ้านเนนของคณะ เอ็ม อี พี หรือคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสเพื่อรับรองความประพฤติ แล้วก็รับรองถึงผลการเรียนของคุณพ่อ ในจดหมายที่ท่านอธิการได้เขียนถึงลงวันที่ สิบสาม เมษายน ท่านได้ระบุว่าคุณพ่อมีความสามารถในเรื่องของการเรียนปานกลาง มีสุขภาพแข็งแรง มีความประพฤติดี มีน้ำใจดี และมีความศรัทธาในพระเป็นเจ้า อาจารย์ทุกท่านมีความเห็นว่าคุณพ่อเป็นผู้ที่มีกระแสเรียก และท่านกำลังจะจบวิชาปรัชญาในสี่เดือนที่จะมาถึง ดังนั้นจากจดหมายนี้ทำให้เราทราบว่าคุณพ่อเป็นเณรคนที่สองจากบ้านเณรเล็กรูซราเร่ประเทศเบลเยียม ที่สมัครไปเป็นธรรมทูตหรือเข้าคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส
ค่ะ เราได้รับทราบเกี่ยวกับประวัติของคุณพ่อดอนจากชีวิตวัยเด็ก และติดตามเส้นทางแห่งกระแสเรียกของคุณพ่อกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกาลวาค่ะ เป็นวัดแห่งแรกที่คุณพ่อได้มาทำหน้าที่เป็นมิชชันนารีที่ประเทศสยามของเราแห่งนี้ ต่อจากนี้ขอเชิญเราได้ติดตามชมว่าเส้นทางแห่งการเป็นธรรมทูตของคุณพ่อนั้นมีอะไรที่น่าสนใจ แรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งข้อท้าทายต่างๆในชีวิตของคุณพ่อ จากการได้จากมาจากบ้านเกิดเมืองนอนของคุณพ่อนั้น มีอะไรที่น่าสนใจขอเชิญเราติดตามรับชมค่ะ
พูดถึงคุณพ่อดอนนะคะท่านเป็นพระสงฆ์เหมือนกับพระสงฆ์มิชชันนารีองค์อื่นๆคือเมื่อท่านได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วเนี่ยท่านจะถูกส่งออกไปยังสถานที่ต่างๆทันทีนั่นก็คือในชีวิตของคุณพ่อเนี่ยท่านใช้เวลาหนึ่งเดือนหลังจากบวชแล้วท่านถูกส่งมาที่ประเทศสยาม ขณะที่คุณพ่อเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยคุณพ่ออายุเพียงยี่สิบห้าปีต้องนับว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ท่านอยู่ในเรือนะผ่านความยากลำบากต่างๆการปรับตัวนะคลื่นลมกระแสอุปสรรคต่างๆก็ไม่ได้ทำให้ท่านย่อท้อหรือหรือว่าหวั่นไหว นะท่านก็บรรลุมาถึงประเทศสยามเมื่อวันที่ห้ากันยายนหนึ่งพ พันแปดร้อยหกสิบแปด ท่านไปที่สำนักมิสัง ในสมัยนั้นเป็นพระสังฆราชดือดูปอง เพื่อไปรายงานตัวในการที่จะมาปฏิบัติภารกิจของท่านอยู่ที่นี่ สถานที่แห่งแรกที่คุณพ่อได้ไปใช้ชีวิตในการปฏิบัติเป็นมิชชันนารีคือที่วัดกาลวา ช่วงระยะเวลานั้นคุณพ่อประสบกับปัญหาเรื่องสุขภาพ ท่านต้องพักรักษาตัวระยะหนึ่ง พระสังฆราชดูปองท่านเห็นว่าอาการไข้หรืออาการบาดเจ็บของท่านไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะสามารถทำงานได้ดี จึงส่งท่านไปพักฟื้นรักษาตัวอีกครั้งหนึ่งที่จันทบูรณ์ณสถานที่แห่งนี้คุณพ่อก็ไปด้วยหัวใจมุ่งมั่น ท่านได้สวมวิญญาณของธรรมทูต เอ็ม อี พี จิตลมธรรมทูตของท่านมีความร้อนรนและใส่ใจในทุกเรื่องปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า ท่านได้ศึกษาภาษาจีน เพราะชุมชนนั้นเป็นชุมชนของชาวจีน คุณพ่อได้เล่าให้ญาติพี่น้องของท่านฟังในจดหมายกล่าวนะคะว่า
ผมคิดว่าความรักที่มีค่าที่สุดของคริสตชนคือการที่เราสามารถจากบรรดาบุคคลใกล้ชิดที่สุดเพื่อพระเจ้า ตามธรรมดาถ้าธรรมทูตคนหนึ่งมีทรัพย์สินส่วนตัวเขาก็จะไม่ใช้มันเพื่อตนเองแต่เขาจะใช้มันเพื่อพระเกียรติมงคลของพระเป็นเจ้าและเพื่อการกลับใจของคนที่ไม่ใช่คริสตชนเพราะร่างกายและพละกำลังทั้งหมดในตัวเองก็เพื่อการประกาศพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า
นี่ก็บ่งบอกถึงลักษณะหนึ่งที่ทำให้เราเห็นชัดเลยว่าคุณพ่อสวมวิญญาณมีจิตอารมณ์ของธรรมทูตอย่างแท้จริง นอกจากนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าในจดหมายของคุณพ่อเนี่ยจะบอกชัดเลยว่าคุณพ่ออุทิศชีวิตทั้งหมดเลยของคุณพ่อในการสอนคำสอน อีกประเด็นหนึ่งนะคะพูดถึงเรื่องของความเชื่อ เมื่อคุณพ่อเนี่ยได้จากครอบครัวมานะเราจะเห็นว่าคุณพ่อได้มีความเชื่ออย่างลึกซึ้งสุดสิ้นจิตใจมีความศรัทธา คุณพ่อเนี่ยมองสถานการณ์มองชีวิตด้วยสายตาแห่งความเชื่ออย่างแท้จริง คุณพ่อได้กล่าวไว้ในจดหมายนั้นว่า
ผมไม่ได้เสียดายความสุขเมื่อครั้งที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกท่านผมไม่ได้มาที่สยามเพื่อความสุขของตัวเองและจมอยู่ในความเกลียดค้านผมพยายามอยู่ในความไม่สะดวกสบายนี้และถ้าผมไม่ต้องต่อสู้กับอะไรเลยผมก็ไม่มีความหวังในพระเจ้า
จะเห็นว่าจิตอารมณ์ของคุณพ่อนั้นสุภาพถ่อมตนและยอมรับตัวเองจากประโยคที่ท่านได้เขียนเอาไว้ว่า
ผมอยากขอร้องสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเท่านั้นจากพวกท่านว่าไม่ว่าผมจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปโปรดอ้อนวอนต่อพระเป็นเจ้าเพื่อว่าผมจะได้ซื่อสัตย์ต่อกระแสเรียกอันศักดิ์สิทธิ์ของผม
อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราเห็นชัดเจน คุณพ่อมีความสามารถทางด้านภาษาคุณพ่อมีวาทศิลป์ดังในจดหมายของท่าน คุณพ่อก็ได้เล่าว่าชีวิตของชาวสยามในเวลานั้นเป็นยังไง มีอาชีพอะไรมีการแต่งกายยังไงและมีอะไรที่แตกต่างระหว่างชาวสยามกับชาวอันนัมแล้วก็ชาวจีนคุณพ่อมีลักษณะของการมองโลกในแง่บวกมองทุกคนในแง่ดีเสมอคุณพ่อรักทุกคนทุกคนที่มาพบท่านจะได้พบความชื่นชมยินดีกลับไปเพราะนั้นอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นอากาศอาหารภาษาวัฒนธรรมหรือทุกอย่างมันเป็นกลายเป็นพระพรและเป็นความท้าทายนี่คือจิตลมธรรมทูตที่เรามองเห็นได้ชัด เปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นพระพรอยู่เสมอ ในขณะนั้นที่ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสวัดนบุญฟังซิสเนี่ยท่านมีอายุเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นวัดนี้มีคริสตชนมากถึง สามพัน กว่าคนคุณพ่อต้องมารับหน้าที่ซึ่งสัตบุรุษส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนามคุณพ่อต้องเริ่มที่จะศึกษาภาษาเวียดนามเพื่อที่การทำภารกิจของการประกาศพระวาจาเนี่ยจะได้เกิดผลคุณพ่อมาแทนคุณพ่อจีบาทาคุณพ่อเป็นผู้ที่มีความสมดุลในความคิดคุณพ่อได้เข้าใจคุณพ่อได้ทำให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและจากที่วัดสามเสนนี้เองคุณพ่อได้เริ่มกิจกรรมคาทอลิกต่างๆเพื่อให้คริสตชนมีส่วนร่วมและปฏิบัติกิจศรัทธามากขึ้นตั้งกลุ่มพระตรีเอกภาพผู้ศักดิ์สิทธิ์องค์กรยุวธรรมทูตและมีการจัดธงประจำคณะต่างๆเริ่มการเลี้ยงเด็กกำพร้าเริ่มจัดวันฉลองวันทารกผู้วิมลและมีการจัดแสดงดนตรีและเชิญมิชชันนารีมาร่วมฉลองมีการแห่ให้เกียรติแด่แม่พระและนอกจากนั้นแล้วคุณพ่อได้จัดการสั่งซื้อหีบเพลงมีที่ใส่น้ำเสกมีตะเกียงพระแท่นมีหนังสือขับร้องรวมทั้งซื้อหนังสือวารสารต่างๆเพื่อให้สัตบุรุษได้อ่าน คือช่วงระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พ่อดอนเนี่ยได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นอุปสังฆราชอีกตำแหน่งหนึ่งเป็นผู้ช่วยพระสังฆราชหลุยเวและอีกสมัยหนึ่งคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ช่วงสมัยนั้นเป็นช่วงของพระสังฆราชเลเนเดแปรลอสและในขณะที่คุณพ่อทำหน้าที่เป็นอุปสังฆราชแทนเนี่ยคุณพ่อได้ดูแลเอาใจใส่พระสงฆ์เห็นถึงความทุกข์เห็นถึงอุปสรรคเห็นถึงปัญหาคุณพ่อได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและด้วยความสุภาพถ่อมตนในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คุณพ่อดอนเนี่ยได้เป็นผู้กล่าวรายงานต่อหน้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารที่เสด็จมาแทนพระองค์เพื่อเป็นพยานในการวางศิลาฤกษ์โรงเรียนอัสสัมชัญเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คุณพ่อได้นำบรรดามิชชันนารีเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นเพิ่งเสด็จกลับมาจากโรมหลังจากที่เข้าเฝ้าพระสันตะปาเลโอที่ สิบสาม คุณพ่อดอนก็เป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งเหมือนกันที่ได้เสนอชื่อเป็นประมุขมิซังลาวแต่พระประสงค์ของพระเป็นเจ้าที่จะให้คุณพ่อดอนได้ทำงานที่ยิ่งใหญ่มากกว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันชาติของประเทศเบลเยียม รัฐบาลเบลเยียมก็ได้มอบเครื่องอิสริยาภรณ์เลโอปอลซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีลำดับเกียรติสูงสุดในประเทศเบลเยียมให้กับคุณพ่อ ในฐานะที่คุณพ่อได้ทำประโยชน์แก่สาธารณชน
ค่ะ เราได้รับฟังเกร็ดประวัติของคุณพ่ออลอยซันฟองดอน ที่ท่านได้ทำหน้าที่เป็นธรรมทูตของท่านได้อย่างดีเยี่ยม ที่สำคัญนะคะ คุณพ่อได้ทำหน้าที่เป็นผู้อภิบาลสัตบุรุษของท่าน ณ วัดสามเสนแห่งนี้ เป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบ ปี คุณพ่อได้ช่วยให้วิญญาณของคริสตชน ได้มีความใกล้ชิดกับพระเจ้า และมีความเชื่อที่มั่นคง พ่อดอนยังมีกิจการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก ขอเชิญเราติดตามรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
ขณะที่คุณพ่อทับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสที่วัดเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์สามเสนนั้น คุณพ่อก็รับหน้าที่อุปสังฆราชควบคู่ไปด้วย บางครั้งคุณพ่อต้องทำหน้าที่แทนพระสังฆราช ทำให้คุณพ่อได้เห็นปัญหาต่างๆของมิสซัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนมิชชันนารีหรือพระสงฆ์น้อย วัดหลายแห่งขาดพระสงฆ์บรรดามิชชันนารีเองมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศ อาหารการกิน คุณพ่อจึงคิดที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ และในช่วงนั้นพอดีมีพระกินีบางท่านที่มาจากโคชินไชน่า ขอให้รับเขาเข้าเป็นนักบวช และตั้งแต่สมัยพระสังฆราชโกโบซี่จนถึงพระสังฆราชปันเลกัว ได้มีรายงานไปที่คณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสว่า ได้สร้างอารามนักบวชหญิงพื้นเมืองที่สำเสน โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กหญิงเล็กๆ เพื่ออบรมเป็นครูสามารถไปสอนในโรงเรียนอื่นได้ เพื่อสอนคำสอนให้กับผู้ชายและหญิงที่อยากกลับใจ อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงสมัยที่คุณพ่อดอนได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์สำเสน คุณพ่อก็ได้ปรับปรุงอาคารของอาราม โดยใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวจำนวนหนึ่ง จากนั้นก็ได้รวบรวมผู้สมัครรับการอบรมจำนวน สิบสอง คน จากอารามเก่า หก คน แล้วก็รับใหม่อีก หก คน และคุณพ่อก็เริ่มเปิดนวกสถาน แล้วก็ให้การอบรมด้วยตนเอง ปี พันแปดร้อยเก้าสิบแปด คุณพ่อได้มีจดหมายถึงคุณแม่กันดิซซี่ไส้ง่อน เพื่อขอเซอร์จากคณะเซนปอนเดอชาร์สองคนให้มาเป็นผู้นำและช่วยอบรมด้านชีวิตนักบวชให้กับบรรดาหญิงสาวในอารามนักบวชหญิงพื้นเมืองนี้ จนในที่สุดปี พันเก้าร้อย ทางมิซังและทางคณะเซนปอนเดชาร์ตก็ได้ทำหนังสือตกลงร่วมกันโดยพระสังฆราชเวในนามของมิซังสยามและคุณแม่เซรีนาคุณแม่กันดิษในนามของคณะเซนปอนและในปีนี้เองได้ส่งเซอร์ฮังเลียตและเซอร์ยุสตินมาอบรมเด็กหญิงสาวที่อารามสำเสน ต่อมาทางคณะเซนปอนก็ส่งเซอร์เซราฟิมเดอมาลีให้มาแทนเซอร์ยุสตินและภายหลังเซอร์เซราฟิมเดอมาลีได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่อธิการแทนเซอร์ฮังเลียต คุณแม่เซราฟิมเดอมาลีได้อยู่อบรมและวางรากฐานชีวิตนักบวชให้กับสมาชิกในระยะแรกเริ่มจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของท่านเป็นเวลานานถึง ห้าสิบ ปี ในระยะแรกของการก่อตั้งคณะนั้นคุณพ่อดอนได้มาช่วยในการอบรมเป็นโปสตุลันในด้านชีวิตจิตให้มาเข้าเงียบประจำปีสอนคำสอนสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงมาเทศเข้าเงียบทุกวันศุกร์ต้นเดือนโดยมีคุณแม่เฟราฟิมเดอมารีเป็นผู้ให้การอบรมชีวิตนักบวชอย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าคุณพ่อดอนเป็นมิชชันนารีท่านหนึ่งที่ต้องประสบกับปัญหาเรื่องสุขภาพมาเป็นระยะระยะดังนั้นในปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด คุณพ่อดอนล้มป่วยด้วยโรคบิดกำเริบซึ่งทำให้คุณพ่อดอนกลับไปรักษาตัวที่เบลเยียม และเมื่อสุขภาพของคุณพ่อดีขึ้นคุณพ่อก็เดินทางกลับมายังประเทศสยามในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เพื่อทำหน้าที่ต่างๆของท่านต่อไป ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คุณพ่อได้กลับมาป่วยด้วยโรคบิดอีกครั้งหนึ่งอาการป่วยของคุณพ่อยังคงเรื้อรังอยู่ จนในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก คุณพ่อต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งซึ่งคุณพ่อได้มีการเตรียมตัวของท่านเช่นกันไม่ว่าจะเรื่องงานต่างๆของวัด ในวันที่หนึ่งที่สองพฤศจิกาซึ่งเป็นวันสมโภชนักบุญทั้งหลายและต่อด้วยวันระลึกถึงผู้ตายคุณพ่อได้กลับมาทำหน้าที่โปรดบาปและประกอบพิธีมิสซาอย่างสง่าและหลังจากวันนั้นคุณพ่อก็ไม่สามารถถวายมิสซาได้อีกเลยจนในที่สุดคุณพ่อก็ได้รับศีลเจิมคนไข้อีกครั้งในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนและได้ถวายชีวิตที่งดงามของท่านคืนแด่พระเจ้าอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก และได้มีพิธีปลงศพในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก โดยมีพระสังฆราชเรเนเปรอสเป็นประธานในพิธี และร่างของคุณพ่อ ได้พักผ่อนอยู่ในวัดเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์สามเสน
ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณพ่ออลอยซันฟองดอนจะอยู่กับบรรดาภคินีลูกๆของท่านเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น แต่บัดนี้เมล็ดพืชที่คุณพ่อได้หว่านไว้ ได้เจริญเติบโตและแผ่กิ่งก้านสาขาออกเป็นระยะเวลายาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบหก ปีแล้ว คณะนักบวชหญิงซึ่งคุณพ่อได้รวบรวมขึ้นโดยอาศัยพระญาณเอื้ออาทรของพระเป็นเจ้าได้ตอบสนองต่อพระพรพิเศษและพันธกิจซึ่งคุณพ่อได้ถ่ายทอดไว้จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งเพื่อพันธกิจของพระเป็นเจ้าจะได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่แผ่ขยายต่อเนื่องไปสู่พระศาสนาจักรท้องถิ่นเพื่อพระอาณาจักรของพระเจ้า
คุณพ่ออัลลอยอันฟองดอนได้รื้อฟื้นคณะนักบวชพื้นเมือง ซึ่งเรียกว่าคณะรักกางเขน หรือภคินีสำเสน ซึ่งต่อมาท่านหลุยโชแลงได้ประกาศรับรองเป็นทางการให้กับคณะของเราว่าคณะพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ คณะพระหฤทัยทำภารกิจในมิสังต่างๆ ทั้งหมดของเราคืออัครสังฆมณฑลกรุงเทพ สังฆมณฑลนครสวรรค์ สังฆมณฑลเชียงใหม่ สังฆมณฑลราชบุรี และสังฆมณฑลพนมเปญประเทศกัมพูชา ในภารกิจเหล่านี้เป็นพระพรพิเศษที่จะแสดงถึงจิตอารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้าให้ปรากฏเด่นชัดด้วยกิจการ และเผยแพร่ความศรัทธานั้นไปยังบรรดาสัปบุรุษคริสตชน เขาทำหน้าที่แพร่ธรรมและสวดภาวนาให้เรา นอกจากนั้นกลุ่มต่างๆเจริญงอกงามมาโดยตลอดนั่นคือกลุ่มเพื่อนพระฤทัย กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ร่วมงานของคณะพระหฤทัย กลุ่มนี้เกิดขึ้นด้วยความต้องการของพระศาสนาจักรให้ฆราวาสได้มีบทบาทในพระศาสนาจักรและรับใช้พระศาสนาจักรคู่ไปกับคณะพระหฤทัยจนถึงนานเท่านาน
ซิสเตอร์เชื่อว่า ปีนี้สำหรับคณะพระหฤทัย เป็นปีแห่งพระพร ประการแรก เป็นปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรม และประการที่สองเป็นปี ระลึกถึง โอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีมรณกรรมของคุณพ่ออาลอยส์ อัลฟองส์ ดอน ผู้ก่อตั้งคณะภคินีพระหฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ ดังนั้นด้วยสองเหตุผลนี้เอง คณะเราจึงได้ รื้อฟื้นแล้วก็ฟื้นฟูจิตอารมณ์ธรรมทูต และจิตอารมณ์พระหฤทัยที่เปี่ยมด้วยความรักและเมตตาควบคู่กันไป ด้วยโครงการนี้เราก็ได้เริ่มด้วยการ ปลุกจิตสำนึกในภาคทฤษฎีในจิตอารมณ์ธรรมทูตและจิตอารมณ์พระหฤทัย โดยสมาชิกได้มีโอกาสสัมผัสชีวิตธรรมทูต มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกับคนจน คนด้อยโอกาส ผู้รอโอกาสในสังคม รวมทั้งได้มีโอกาสประกาศข่าวดีในภาคสนาม ตามแบบอย่างของพระคริสตเจ้าและตามแบบอย่างของคุณพ่อผู้ตั้งคณะของเรา สุดท้ายเราได้มีโอกาสจาริกญาตราธรรม ย้อนรอย ชีวิตของท่านในสถานที่ในประวัติของชีวิตของท่าน ที่สุดแล้วเราสำนึกถึงพระพรและโมทนาคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระองค์ที่มีต่อคณะของเราผ่านทางชีวิตของคุณพ่อ ด้วยการที่คุณพ่อริเริ่มก่อตั้งคณะของเราขึ้น เพื่อเราจะได้รับใช้พระองค์ในพระศาสนาจักร พวกเราขอบคุณพระเป็นเจ้าสำหรับพระพรแห่งการรับใช้ พระพรแห่งการเทศสอนที่คุณพ่อได้วางไว้ในคณะและในพระศาสนาจักร ขอบคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างชีวิตแห่งความสุภาพ แบบอย่างของความอ่อนโยน แบบอย่างของความเรียบง่าย จิตใจที่ร้อนรนของคุณพ่อ ซึ่งพวกลูกทุกคนจะสานต่อด้วยการดำเนินชีวิตของเรา ด้วยการปฏิบัติพันธกิจแห่งรักและรับใช้ในพระศาสนาจักรท้องถิ่นตลอดไป ขอพระสิริรุ่งโรจน์และพระเกียรติมงคลของพระหฤทัยจงได้รับการสรรเสริญตลอดไป
คุณพ่อเป็นผู้มีพระคุณต่อภคินีคณะพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ จึงเป็นการถูกต้องน่าชมเชยที่ทางคณะพระฤทัยรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่จะน้อมรำลึกถึงวันจากไปของคุณพ่อร้อยปีในครั้งนี้ เพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้า เพื่อได้ย้อนไปรู้จักผู้ซึ่งได้เริ่มก่อตั้งคณะในขณะนั้น ว่ามีเจตจำนงมีความประสงค์เช่นไร เพื่อให้งานของพระศาสนจักรในประเทศไทยของเรานี้ได้ดำเนินต่อไป และพระศาสนจักรในประเทศไทยด้วยความร่วมมือของคณะนักบวชคณะคณะนี้จะได้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบังเกิดผลเป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้า
ค่ะ ชีวิตของคุณพ่ออลอยส์ อัลฟองส์ ดอน เปรียบได้กับพระวาจาที่ว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและตายไป มันก็จะเป็นเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามันตาย มันจะบังเกิดผลมากมาย
ฉันเพิ่งรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไร ฉันเพิ่งรู้เมื่อพบรักที่ยิ่งใหญ่ คือ ความรักที่ดี ไม่มีข้อแม้แค่เพียงปัจจัย รับความรักไป หัวใจที่ว่างเปล่ากลับเต็มด้วยรักเปี่ยมล้น